สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารค่ะ ธนาคารนะคะคืออะไร มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมารู้หน้าที่เบื้องต้นของธนาคาร เรามาดูกันสิว่าธนาคารหมายถึงอะไร ธนาคารนะคะก็คือหน่วยงานหรือองค์กรที่ทำหน้าที่ฝากเงินนะคะ และให้กู้ยืมเงินนะคะ หรือเป็นตัวกลางที่รับเงินออมต่างๆ มาให้ผู้ที่ต้องการกู้ยืมนำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคหรือเพื่อการลงทุนนั่นเองค่ะ ประเภทของธนาคารนะคะ ธนาคารในประเทศไทยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือ 1. ธนาคารพาณิชย์ และ 2. ธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ธนาคารพาณิชย์คืออะไร ธนาคารพาณิชย์นะคะ เป็นสถาบันทางการเงินที่ทำหน้าที่ระดมเงินฝากจากประชาชนค่ะ เพื่อให้บุคคลหรือหน่วยงานธุรกิจกู้ยืม และนอกจากนี้นะ ธนาคารพาณิชย์ยังให้บริการด้านอื่น ๆ ที่อำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจการค้าและประชาชน ตัวอย่างของธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็เช่น ธนาคารกรุงเทพนะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน สัญลักษณ์จะเป็นรูปดอกบัวหลวงนะคะ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารจะเป็นสีฟ้า ส่วนสัญลักษณ์นะคะก็คือนกวายุพักค่ะ ต่อไปธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็คือจะเป็นสีม่วง สัญลักษณ์จะเป็นรูปใบโพธิ์นะคะ และก็ธนาคารกรุงศรีนะคะ สัญลักษณ์นะคะจะเป็นรูปกรุงนะคะ เมืองกรุงเก่านะคะ ก็คือกรุงศรีอยุธยานะคะ แต่สีของธนาคารจะเป็นสีเหลืองค่ะ ต่อไปธนาคารกสิกรไทยนะคะ สีจะเป็นสีเขียว ส่วนสัญลักษณ์จะเป็นลักษณะเหมือนต้นกล้านะคะ ต่อไปนะคะก็คือธนาคาร TMB นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของธนาคารนะคะ หรือธนาคารทหารไทยนั่นเองค่ะ ธนาคารพาณิชย์นะคะยังมีอีกนะคะ แต่ครูยกตัวอย่างให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ ธนาคารพาณิชย์นะคะมีบทบาทหน้าที่เบื้องต้นดังนี้นะคะ ก็คือ 1. รับฝากเงิน ธนาคารจะรับฝากเงินจากบุคคลและห้างร้านทั่วไปนะคะ 2. ให้กู้ยืมเงิน ธนาคารจะแสวงหาผลประโยชน์จากเงินฝากของลูกค้า โดยนำเงินของบุคคลและห้างร้านทั่วไปเนี่ยให้กู้ยืม และธนาคารจะคิดดอกเบี้ยจากผู้ที่กู้ยืมเงินไปลงทุนนะคะ 3. บริการด้านอื่นๆ เช่น ให้เช่าตู้นิรภัย 2. รับชำระค่าสาธารณูปโภค 3. ให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ และ 4 นะคะ ให้คำแนะนำด้านการลงทุนค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษนะคะ ธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษเป็นธนาคารที่จัดขึ้นเพื่อดำเนินการโดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะอย่างเช่น ระดมเงินออม ส่งเสริมให้ประชาชนมีบ้าน และที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง หรือเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรค่ะ เรามาดูซิว่าธนาคารที่จัดเป็นธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษมีธนาคารอะไรบ้าง เช่น ธนาคารออมสินนะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อระดมเงินออมจากประชาชนทั่วไป และเป็นแหล่งกู้ภายในประเทศของรัฐบาลด้วยค่ะ 2. ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือตัวย่อของธนาคารเรียกว่าธนาคารธอสนะคะ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีบ้านและที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะคะ ต่อไป 3 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ หรือเรียกตัวย่อว่าธกสนะ จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรของประเทศนะคะ และตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะที่มีในหนังสือก็เช่น ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือธนาคารทสนนะ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าสินค้าและการลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศค่ะ และต่อไปนะคะเป็นธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษก็คือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นช่องทางการเงินที่ถูกต้องสำหรับชาวไทยมุสลิมนะคะ หรือศาสนาอิสลามนั่นเอง ซึ่งจะทำให้ดำเนินงานตามหลักของศาสนาอิสลามในการให้บริการด้านการเงินและสินเชื่อประเภทต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นใบงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนมาเลยค่ะ ก็คือหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะแบ่งกระดาษออกเป็น2ช่องนะคะ โดยด้านบนให้นักเรียนวาดรูปธนาคารที่ตัวเองสนใจนะคะ ในรูปภาพครูวาดธนาคารกรุงเทพลงไปนะคะ ธนาคารที่ครูสอนไปมีหลายธนาคารมากเลยนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาสัญลักษณ์ของธนาคารในคลิปการสอนหรือในหนังสือเรียนหรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่ถ้าใครวาดรูปไม่ได้ครูก็อนุญาตให้ปริ้นมาแปะได้นะคะ ส่วนข้างล่างนะ ให้เขียนหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารสอนไปแล้วมีทั้งหมด 3 หน้าที่นะคะ หน้าที่ที่ 1 ก็คือ รับฝากเงิน เขารับฝากเงินยังไงคะนักเรียนเขียนไปด้วยนะคะ เช่น ธนาคารจะรับฝากเงินจากบุคคลและห้างร้านทั่วไปอย่างนี้นะคะ 2. ให้กู้ยืมเงินธนาคารให้กู้ยืมเงินอย่างไรนะนักเรียนเขียนด้วยนะคะ เช่น ธนาคารจะแสวงหาผลประโยชน์จากเงินฝากของลูกค้า โดยนำเงินนะคะไปให้บุคคลและห้างร้านทั่วไปกู้ยืม แล้วธนาคารจะคิดดอกเบี้ยจากผู้ที่กู้ยืมเงินไปลงทุนนะคะ อันนี้สามารถดูในคลิปการสอนก็ได้หรือในหนังสือหน้า 102 มีบอกหมดเลยนะคะ และ 3 บริการด้านอื่นๆ ให้นักเรียนย่อเอานะ คลิปการสอนครูก็ย่อให้แล้วนะคะ เช่น 1ให้เช่าตู้นิรภัย 2. รับชำระค่าสาธารณูปโภค 3. นะคะ ให้แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 4. ให้คำแนะนำด้านการลงทุนอย่างเช่นในหนังสือก็จะมีอีกข้อนึงก็คือโอนเงินภายในประเทศและระหว่างประเทศได้อย่างรวดเร็ว นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะ ในคลิปการสอนมีบอก ในหนังสือหน้า 102 ก็มีบอก และครูก็บอกแล้วว่าถ้าใครวาดรูปธนาคารไม่ได้ให้ปริ้นแปะเอาได้นะคะ แต่วาดเนี่ยวาดตามรูปภาพที่ครูให้ดูก็คือง่ายมาก และระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานนี้ 10 คะแนน ใครไม่เข้าใจทักถามครูในไลน์ส่วนตัวได้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ